พาย
มันไม่มีความสุขเลยใช่ไหมไอ้อยู่บ้านหลังเนี้ย
นลินอยากชวนภูมิไปด้วยกัน
นลิน ข้ามเวลาได้จริงเว้ย กูเปลี่ยนไม่ได้ นี่สิ ชีวิตคู่ในฝัน
พระพายเนี่ยมาจากฝ่ายขายต่างประเทศ
สวัสดีค่ะ ถึงพี่ไม่ชอบพายแต่พายชอบพี่นะคะ ตอนที่เจอพี่ครั้งแรกอะพายรู้สึกผูกพันเหมือนเป็นคนคุ้นเคยกันมานานเลยค่ะ
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
พระพายคบกับพี่ได้ไหม
มันไม่มีทาง
เป็นอะไรกับพระพายกันแน่
พายไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาพายอยู่ใกล้พี่แบบเนี้ย รู้สึกหวั่นไหว
ผมทรยศ ใจเพื่อนแล้ว
เหตุการณ์นี้ มันซับซ้อนกว่าที่มึงคิด
เลือกช่วงเวลาที่ถูกที่ควร แล้วจะไม่มีใครต้องเสียใจต่อไป
การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม